ครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผมเนาะ เอาพี่น้องแจ้งข่าวด่วนเนาะอ่าปู่สายสหายพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าบอกแล้วขั้น อ่าเขียนผิดเนาะ
เอออย่าผิดหลัก
ผิดหลักชีวิตเปลี่ยนทันทีพี่น้อง อ่าปูตีเตือนเขามาเนาะ
เออ
ว่าเขียนหลักให้ เอฟ ซี ผิด
เอ
เนาะ
อย่านพลาด
อ่าเดี๋ยวสิ เอฟ ซี ที่เข้าใจผิดเนาะอ่าปูเพิ่นเน้นย้ำมาได้พี่น้องเด้อเอามารับชมรับฟังน้ำกัน
อ่าย้ำมาแล้วนะ ย้ำมาแล้ว
เนาะ อ่า เอาให้ชัดๆได้สำหรับงวดนี้เนาะ
อ่าผู้ว่าเอาตัวใหญ่กว่านี้อีก
อ่า เนาะเอาชุดเลขดับ
โอ้โอ้เขียนผิดอ่า เดี๋ยวนะอ่าชื่อก่อนเมื่อกี้นี้แอดเขียนผิด
อ่าชุด เลขดับเนาะพี่น้อง
ปู่สายสหายเด้อพี่น้อง เอฟ ซีเด้อ
ปูสายสหายพี่น้องเนาะ
เพิ่นว่าเอาตัวใหญ่ๆ
อ่า อ่า
เอาอีกแล้วเอ๊ะแอดเป็นยังที่สิมีแต่เขียนผิดแท้
ขั้นเขียนผิดชีวิตเปลี่ยนทันที
ปาก อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
ปากกาก็ไม่อยากจะออกเลย
ชีวิตเปลี่ยนทันทีเลย
กาแอดก็บ่ออกเลย
ให้
เอฟ ซี เอ้ย
ให้ตัวกลับพ่อแม่พี่น้องไปเอาซื้อตัวกลับ ปัจจุบันผิดโตเนาะ
อ่า
ที่สำคัญพี่น้อง ขึ้นซื้อลือซ่าหลาย
อืม
อ่าผู้อ่าผู้ใดก็ล่อเบิ่งทั้งประเทศเลยงวดที่ผ่านมา
ผิดหลักบ่ได้เลยปูว่า เออ
เนาะเลขเจ็ดสองนี่ดังทั่วฟ้า เออแต่ปัว บ่ต้องไปซื้อ มันดับพี่น้อง ดับอยู่อีดีเนาะพี่น้องเด้อออกมาอีดีอ่าไปเข้าสูตรของปู เนาะ เอาพี่น้องสำหรับเลขดับวันนี้ กับพิจารณาเบิ่งอีกคือเก่า เนาะที่ดับอยู่บ่อยู่ ดับบนล่าง ครับผมเนาะเอาเจ็ดสองสองเจ็ดดับอีกแล้วผู้ใดคิดสิซื้อ เนาะผู้ใดคิด สิลงทุนตัวนี้ดับอีกแล้ว
เจ็ดสองสองเจ็ด
อ่าสองห้าห้าสอง อ่าตัวนี้คือดับทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อเป็นฝันได้คักไปได้กะ สั่งใจไว้ซะก่อนเนาะ สองเก้าเก้าสอง อืม แล้วก็เก้าแปดแปดเก้า เนาะ ก็หกศูนย์ศูนย์หก ศูนย์สี่สี่ศูนย์ สองหนึ่งหนึ่งสอง
ปูว่าเอาตัวใหญ่ๆเพิ่นว่า
ครับผมแล้ว
เพิ่นหุนหวย
แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
<laughs>
อ่าชุดนี้
เอา ตัวใหญ่แล้วนะ
คือเป็นชุดดับเด้อพี่น้องเด้อ
บนล่างนะคะ
ดับทั้งบนทั้งล่าง
แคปภาพแคปภาพ
ได้มาจากทางใด
อืม
คันมาเจอ
อ่ะแคปภาพแคปภาพ
เอาไปตั้งจังไดมันเฮอยู่สิก็ได้ดอกครับเนาะ
ดับ อ่า อ่าเอาค่ะ เอาต่อไป
อืม
แต่อยากไม่เห็น
อยู่นิ่งๆก็ได้แล้วครับเนาะ
เอาชุดดับบนล่างนะคะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวสิตาไล่ซะก่อน
<laughs>
ชุดดับคือชุดดับเด้อครับเด้อ
อันนี้ชุดดับ
ครับ
แมน
อืม
ปูสายสหาย
เอาบานี้
สูตร
เป็น
ร้อย
สูตรร้อยมาไล่
เออสูตรร้อยมาลัยเลยอาจจะเขียนให้ดู
เนาะ อ่างวดที่ผ่านมา มีทั้งแปดมีทั้งสามมีทั้งห้า ปูเลือกที่เอาสามห้า เนาะเพราะว่าแปดสามออกไปแล้วแต่ว่าเขาเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า แมนแมน
อ่าอันนี้ก็บ่คาดได้เคยพลาดที่กัน เนาะสูตรร้อยมาลัยเนาะพี่น้องปูสายสหายเอาย้ำเตือนหน้าคือกันอย่าเขียนผิดเพราะว่าชีวิตสิเปลี่ยน
อืม
เนาะเดี๋ยวตัวเลขสิเคลื่อน
เดี๋ยวตัวเลขจะเคลื่อนนะคะ
อ่า
พิจารณาไปน้ำกันเป็นแนวทาง
ครับ
นะคะเด้อ
เอา
เดี๋ยวแอดจะไปถอยปากกาใหม่แล้ว ก็ย้อนแมนของปูมัน บ่ออกแล้วแม่ใส่งานดู
เอาอันนี้ก็คือเป็นสูตรร้อยมาไล่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่างวดนี้ปูวงกลมให้มา
อ่า
แปลกกว่าสุงวดเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจังฟังไปน้ำกันเป็นจังวงกลมบ่คือหมู่ ทุเทียปูเลือกสีวงกลมเนาะสามตัวท้าย เนาะ แล้วตัวอยู่ที่แรกหมู่เลยตัวท้ายสุดก็คือเป็นวิ่งเท่านั้นติดสามเท่านั้นนี่ล่ะพี่น้องต้องมีสามงวดนี้ปูว่า
อืม
ต้องมีสามเท่านั้นเนาะเพราะว่า ลอยมาไล่ลอยลงมาลอยลงมาก็คือหยุดหยุดที่สามเนาะ อ่าผู้ใดซื้อบ่ติดสามงวดนี้
อืม
ผิดหวังแท้พี่น้อง
ค่ะ
เนาะปูวงกลมให้เลขสามครับ
วงกลมสามเอาวงกลมน้ำ
อ่า ทุกเที่ยปกติปูสีวงกลมให้อ่าสามตัวท้ายเนาะ แต่งวดนี้เลือกสีวงกลมสามแล้วก็เลขหกเลขเจ็ดทั้งๆขึ้นไป อืม เป็นหยังจังบ่วงอันหนึ่งกับสองพี่น้อง
อืม
เห็นบ่
เป็นยังไงมาเอง
มันเป็นตรงกับเลขดับแล้วพี่น้อง
อ๋อ
หนึ่งสองสองหนึ่งเห็นบ่
นี่มันชนอยู่ตรงนี้
อ่า
โอ้มหาเฮงนี่คือรู้ว่ะ
อ่าเนาะ เออสามสองนี่คือสิบ่มาอีก ควบคืนนะ
<laughs> หรือจะ หรือจะ ไม่แน่
อ่ามันก็บ่แน่บ่นอนคือกันเนาะปูเลือกที่
อ่า อ่าแต่ว่าปูปูมีแนวทางให้อยู่อันนี้คือให้มึงก่อนอ่าสำหรับแนวทาง
อ่า ครับผม อืม เนาะ ก็เพราะว่าสามสองสองสามก็คือมันออกไปแล้ว
เออ แมนอ้าวหน้าที่สำคัญอยู่นี่พี่น้องกระดาษแผ่นนี้
เนาะ
ทั้งหมดทั้งมวลเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลจะมาอยู่ในนี้
ครับผม
ตัวใหญ่ๆไว้ก่อน
เอาบาทนี้ชุดบนครับ ชุดฟันธงแล้ว
ชุดฟันธงนะคะ
อ่าชุดบน
จำชื่อไว้นะคะ ปู่สายสหาย
ครับ
กัลยาณมิตรเพิ่นหลายค่ะพี่น้อง เอฟ ซีความหมายของสหายเด้อ
อ่า ชุดสรุปความ อ่า
อ้าว
ชุดบนนะพี่น้อง
บน
อ่ามีหกครับวิ่งบนหก
หกบน
วิ่งบนหก เนาะ แล้วก็จับผู้ชุดให้ได้พี่น้องมีหกหก
อ่าอันนี้ห้ามพลาดหกหก
อ่าเขียนผิดชีวิตเปลี่ยน หกสี่
อ่า หกสี่
แล้วก็หกเก้าครับ
หกเก้านะคะโอ้
อ่า ก็สิว่าสั้นพี่น้อง ขั้นเป็นตัวกลับ
อืม
ปูบ่แนะนำ
อ่าปูปู
พอมันจะออกตรงเท่านั้น
เออปูเพิ่นจะเน้นย้ำรักตลอด
อ่าก็เลยก็เลยว่าบ่อยากให้เขียนภาพ
อ่า
เนาะเอาตัวมันสิออกให้เลย
อ่า
เนาะมีตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าตัวกันตัวเล็กๆอ่าตัวกันเอาตัวเล็กๆไว้
อ่าตัวกัน ตัวกันหามันขยับขยื่นเนาะ
ตัวกัน
ก็มี เก้าหก
อ่าเก้าหก
แล้วก็ สี่หก
อ่าน่าจะถูกแล้วบ้านนี่
อ่า ตัวกันครับผมก็คือปูกลับให้ ตัวกลับเป็นตัวกันหกสี่สี่หกหกเก้าเก้าหก
อ่า อ่า โอ้ อ่าอ่า
หกหกก็ต้องไปกลับครับ เนาะอันนี้คือชุดบนนะพี่น้องเด้อตัวเน้น เลขปูคือคือเน้นบ่ต้องกลับ
อืม
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ
เนาะพี่น้อง
อืม
ให้พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ แล้วก็
แต่แต่ว่าปูยังบ่ทันได้ให้ขีดเส้นใต้แม่นบ่มหาเฮง
อืม
มีบ่มีบ่มีแม่นบ่เอารอไปก่อน
บ่มีครับ โอ้ยเน้นให้พอแห้งแล้วพี่น้องมีสามหางหนึ่ง
มีสามหาง
มีซ้ำนั่นกับพอแห้งแล้ว เนาะ อืมอันนี้ก็ชุดยอดไปแห้งแล้ว
อ่า
เด็กหน่อยชุดไปแห้งแล้วเนาะพี่น้อง
ค่ะ อ่า
เออบานี้ชุดล่างครับ
ล่าง อันนี้สำคัญนี่เพราะว่าสิไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
อ่า อืม ล่างนี่ก็จะมี
เอออยู่ตรงนี้ปู่เขียนอะไรไว้นี่
อ่าวิ่งอ่าวิ่งสาม วิ่งสามล่าง นี่แหละพี่น้องก็คือชุดลอยมาไล่เนาะเด่นสาม
เด่นสามมีมีตัวไหนนั่นอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม เด่นสาม อายุ ก็มีหกสามสามหก
เออแอดลืมเขียนให้
ชุดลอยมาไล่เนาะ
เออหกสาม
อ่าสามสามหก
สามหก อ่าสามหกแล้วอะไรอีกคะ
อ่า เจ็ดสามสามเจ็ด
โอ้
อ่า
เอา
เอาพี่น้องก็คือนี่แหละนี่แหละอ่า
โอ้นี่
เออ
ก็มานี่
นี่แหละชุดนี้แหละพี่น้องเนาะ
เอา
ที่ปูเน้นให้ก็คือเป็นชุดล่าง
ค่ะ
อ่า ปูกลับให้พร้อมเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดที่นี่มาฟันบาดนี้พี่น้อง
อ่า
อ่าอันนั้นเป็นอันเป็นจับคู่ชุด
ล่าง อ่า
ปูเน้นมาสุดๆเลยเนาะสำหรับล่าง มีสามหกครับ วิ่งสามเด้อพี่น้องเด้อ สามหกสามแปดครับ อ่าเอาไม่รู้ว่าสามแปดมาแบบไหน
อืม
เนาะ บ่รู้คือกัน บ่ต้องสืบพี่น้อง
อืม
มีซ้ำนั่น เนาะมีสามหก สามแปด เนาะ แล้วก็ ปูสิเน้นให้สามหกกับสามแปดเนาะ อ่าสามหกสามแปดแต่ว่ากับต้องเพื่อไว้เอาสามเอาสามเจ็ดพร้อมพี่น้อง อ่านี่นะตัวกันให้ให้ครบชุดบนสามล่างสามเนาะบนสามหางล่างสามหางได้พี่น้องเด้อ อ่าชุดร้อยมาไล่ ปูมีเหตุผลเนาะอ่าสาม สองมันออกไปแล้วเนาะ ประมาณนั้นเนาะหนึ่งสอง ก็เป็น ชุดดับปู เนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับพี่น้อง ประมวลภาพไปน้ำกัน เนาะเน้นเน้นครับผมปูเน้นให้ สาม หลักสิบล่าง ไม่ต้องกลับเนาะปูฟันธงจังสั้น เนาะพี่น้อง ตามนั้นครับผมเนาะเอาแคปหน้าจอขอให้มีโชคมีชัยแฝงกัน อ่าสำหรับแนวทางปู่สายสหาย สวัสดีครับ